ช่วงพาดูกูรูธุรกิจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงพาดูกูรูธุรกิจวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
เรานั่งกันอยู่ในอ้อมกอดของภูเขา
ธรรมชาติใช่ค่ะ
แล้วก็ธรรมชาติที่สวยงามของจังหวัดนครนายกค่ะ ซึ่งแขกรับเชิญนั่งอยู่กับเราตรงนี้นะคะ คือคุณศิระ ชัยทรัพย์ ซึ่งเป็นเจ้าของธุรกิจที่ชื่อว่าภูเขางามรีสอร์ทซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรีสอร์ทที่ขึ้นชื่อที่สุดของจังหวัดนครนายก
ครับผม
ณตอนนี้เลยนะคะ
ตอนนี้ก็ว่าได้
ครับผม
คิดเหมือนกันไหมคะตอนเราเดินเข้ามาบรรยากาศ
บรรยากาศดีค่ะแล้ววันนี้ก็อากาศดีแล้วก็นอกเหนือ่จากนั้นเนี่ยมีผู้คนเยอะแยะมากมายค่ะเราเข้ามาเราจะเห็นว่ามีป้ายติดยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับโอ้โห
ดีมาก ใช เยอะแยะมากนะคะ ต้อนรับใช่
เยอะมาก
ครับผม
ค่ะ
เลยนะคะ ที่นี่ดูแบบบรรยากาศแบบทั้งร่มรื่นทั้งดูสนุกสนานด้วยเนาะ
ค่ะ เป็นธรรมชาติแล้วการตกแต่งก็โดดเด่นไม่เหมือนใครเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็เลยอยากจะถามคำถามแรกกับคุณศิระหรือว่าคุณโป้ซึ่งมีชื่อเล่นว่าคุณโป้ว่า
คุณโป้ ค่ะ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับผม
ถึงที่มาที่ไปของการทำธุรกิจนี้ค่ะ
ครับผมอ่าเริ่มต้นเลยนะครับผมก็คือธุรกิจเนี้ยคุณย่าผมได้ได้อยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีคุณพ่อที่มาเปิดรีสอร์ทเป็นแห่งที่สองนะครับผม
ค่ะ
ก็คือภูเขางามรีสอร์ท
อืม
ผมเป็น generation รุ่นที่สามนะครับที่มาต่อยอดทางธุรกิจให้เดินไปข้างหน้านะครับผมแล้วก็อ่าเหมือนผมมาคอยแบบขับเคลื่อนธุรกิจ
ค่ะ อืม นะคะ
ต่อจากรุ่นคุณปู่คุณย่าด้วยครับผม
นะคะเพราะในยุคนี้เราจะเห็นหลายๆที่เลยค่ะ ว่าจะเป็นไม่ generation ที่สองก็สาม บางทีสี่ไปแล้วด้วยซ้ำ
ค่ะ ใช่
ครับผม
นะคะทีนี้ถามถึงที่แรกนิดนึงค่ะ คุณโป้พูดถึงรุ่นคุณย่า
ครับผม
รีสอร์ทนี่ไม่ใช่ที่นี่ แต่อยู่ในจังหวัด
ครับผม
จังหวัด
นครนายกเหมือน
ครับ
นครนายกใช่
กันใช่ไหม
ผม
ไหมคะ
คะ ชื่อว่า
ชื่อชลพฤกษ์รีสอร์ทครับผม
ชลพฤกษ์รีสอร์ทที่ใหญ่
อืม
อยู่
ที่สุดเลยไหมคะ
อยู่ก่อนถึงจปรครับผม
แล้วตั้งแต่กี่ปีแล้วคะ
อ่าเปิดมาทั้งหมดยี่สิบสองปีครับผม
ยี่สิบสอง ปีแล้วและที่ภูเขางามนี่ที่เพิ่งเริ่มคือกี่ปี
ยี่สิบสองปี
อ่าเปิดมาทั้งหมดสิบสองปีครับ
แล้วคะ โอ้ก็ก็นานแล้วเหมือน
นานเหมือนกัน
ครับผม
กันนะคะ
นะคะ ค่ะ
อ่า
คือคือเริ่มต้นเลยเนี่ยปีช่วงปีสี่สี่เนี่ย
ค่ะ
อ่าคุณพ่อผมเมื่อก่อนอ่าเป็นเหมือนขายที่เขาชอบค้า
ค่ะ
อืม
อ่าซื้อขายที่ดินเขาเห็นที่ดินตรงเนี้ยอ่าในรัศมีห้ากิโลเนี่ยมีอ่าสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะครับผมทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะธุรกิจอะไรเนี่ยที่จะเหมาะสมที่จะทำกับที่ดินแปลงนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็เลยคิดว่าเออน่าจะเปิดโรงแรม
นะคะ เพราะว่าเราเดินทางมาวันนี้ก็ใช้เวลาไม่ถึง
ครับผม
สองชั่วโมงนะคะ
ไม่ถึงสองชั่วโมงค่ะ
ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้นเองจากกรุงเทพ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเดินทางก็สะดวกแล้วก็ตามทางอะค่ะ เราจะเห็น โอ้โหมี
ธรรมชาตินะ
ธรรมชาติแล้วก็สองข้างทางจะมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ทีเดียวนะคะ วันนี้ยังไม่ได้ไปเยี่ยมชม แต่อยากให้คุณโป้เล่าให้เราฟังก่อนสักนิดนึงค่ะว่ามีกิจกรรมอะไรในนี้บ้างคะ
อืม ค่ะ มาเที่ยวแล้วเราได้ทำอะไรบ้างคะ
อ่า
อืม
ครับผมก่อนอื่นขอบอกก่อนเลยนะครับว่าอ่าจังหวัดนครนายกเนี่ย
ค่ะ
อืม
มีมรดกทางธรรมชาติมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำตกสาริกา
ค่ะ
อา
นางรองวังตะไคร้นะ
นางรอง
นะคะเราคุ้นชื่อกันดีอยู่แล้วค่ะ
ครับผม ครับผมแล้วก็มีเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเป็นโครงการในพระราชดำรินะครับผมอ่า
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมเนี่ยคือนครนายกเนี่ยเป็นเมือง Adventure Land
ค่ะ
เป็นเมืองแห่งการผจญภัยครับผม
อืมผจญภัยอืม
อืมนะคะ
ก็กิจกรรมหลักๆเนี่ยก็จะเป็นแนว extreme นิดนึงไม่ว่าจะเป็นล่องแก่งเนี่ย
อืม โอ
สามารถ้ล่องได้ทั้งอ่าทั้งปีครับเพราะว่าน้ำเนี่ยถูกปล่อยมาจากเขื่อน
ค่ะ
จากเขื่อน
ขุนด่านครับผม
อ๋อจากในเขื่อนนะคะ
ค่ะใช่
อ่าแล้วก็จะมีพวกอ่าขับรถ เอ ทีวี
อา
แล้วก็ล่องเรือชมเขื่อนนี่ก็น่าสนใจ
ค่ะ
นะคะ
ครับ
อืม
ช่วงหน้าน้ำเนี่ยมันอ่าเราสามารถล่องเรือเนี่ยเข้าไปถึงในเขาใหญ่ได้เลย
ค่ะ โอ้
โอ
ในนั้นก็จะมีน้ำ
โฮ
้
ตกที่ค่อนข้าง
ใหญ่
ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นเป็น
ค่ะ
ค่ะ
เป็นที่รู้จักค่อนข้างน้อย
ใช่
นะคะ แล้วก็เป็น
ค่ะ
แต่มีความสวยงามมากมาย
จุดที่นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกัน แล้วก็ให้ความสนใจกันมาก
อา
ครับผม
ทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้ที่ภูเขางามบ้างล่ะคะ ในนี้มีกิจกรรมอะไรให้
กิจกรรมอืม
ครับผม
กับผู้ที่เข้ามาใช้บริการบ้าง
ใช่เพราะว่าอาณาบริเวณของรีสอร์ทค่อนข้างที่จะใหญ่
ใหญ่กว้าง
ครับผม
มากๆเลยค่ะ
มากนะคะแล้วก็มีสองฝั่งถนนเลยใช่ไหมคะ
ครับ อ่าส่วนใหญ่ขอบอกก่อนเลยครับว่าตลาดที่เนี่ยจะเป็นตลาดสัมมนานะครับผมเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อืม
เนี่ยกิจกรรมและพื้นอ่าพื้นที่ประโยชน์ใช้สอยเนี่ยก็คือต้องสามารถใช้ได้อย่างเต็มที่นะฮะ
ค่ะ
ส่วนส่วนกิจกรรมเนี่ยก็จะมีทั้งปั่นจักรยานนะครับผม
อืม
มีนวดสปา
อืม
แล้วก็อ่ามีสระว่ายน้ำนะครับผม
โอ้โฮ
ค่ะ
ค่ะ
เรามีห้องประชุมเนี่ยตั้งแต่จุคนได้ตั้งแต่สี่สิบคนจนถึงพันสามร้อย
ค่ะ
คนนะครับ
โอ้โฮก็คือตั้งแต่ไซซ์เล็ก
อืม เล็ก
ครับผม
จนไปใหญ่พันสามร้อยคนก็ได้
เป็นพันคนค่ะ
แล้วก็เรามีห้องพักทั้งหมดเนี่ยสองร้อยห้าสิบห้อง
เลย ค่ะ
พร้อมระบบอ่าโสตอ่าทัศนศึกษาทั้งหมดเนี่ย
ค่ะ
อืม
เป็นทันสมัยค่อนข้างทันสมัย
ก็คือรองรับให้บริการเวลาที่จะมาสัมมนาเป็นกรุ๊ปใหญ่
รองรับ ค่ะ
ครับผม
ก็ได้เลยนะคะ
หรือแม้แต่กรุ๊ปเล็กๆแล้วอยากจะจัดเอ่อเอ่อปาร์ตีริมสระว่ายน้ำอะไร
อืม
ได้ครับผม
งี้ทำได้ไหมคะ
อ้อ
ทำได้ครับผมก็คือทางเราจะจะมีบริการเรื่องอ่าคาราโอเกะเครื่องเสียงอยู่แล้วแล้วก็
อืม
เตรียมงานปาร์ตี้ให้ให้พร้อมครับผม
ค่ะ
งั้นเพราะฉะนั้นอย่างกรุ๊ปเล็กๆอยากจะมีกิจกรรมส่วนตัวสามารถบอกได้เลยจัด
บอกได้เลยครับครับผมบอกได้
ค่ะ
ให้ได้ทุกอย่าง
เลยครับ
เรียกได้ว่ามาที่นี่ไม่เหงาแน่นอน จะเลือกเลือกเอามากกว่าว่าจะทำอะไรดีนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
ค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่นี้คุณ
ครับผม
คุณโป้พูดถึงกลุ่มลูกค้า แล้วก็พูดไปถึงว่าเป็นกลุ่มลูกค้าที่มาเป็นกรุ๊ปใหญ่ๆ เป็นสัมมนา
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นลูกค้ากลุ่มย่อยๆล่ะคะ อย่างมากันเป็นครอบครัวหรือเป็นแบบ
อืม ค่ะ
อืม
private นะคะ
มีกิจกรรมอะไรให้ทำได้บ้างไหม
อา
อ่าถ้าเป็นครอบครัวก็ผมอยากแนะนำอย่างอย่างถ้าเกิดอ่าสูงอายุนิดนึงนะครับก็อยาก
คะ
ค่ะ
ให้แบบอ่ามีทัวร์ไหว้พระ
อื
ทัวร์ไหว้พระเนี่ย
อืม
ม
คือจังหวัดนครนายกเนี่ยมีมีวัดดังๆค่อนข้างเยอะอ่าเป็นที่ศรัทธาของพุทธศาสนิกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นวัดหลวงพ่อวัดปากแดงนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ด้านหน้าเขาเนี่ยจะมีตลาดโรงเกลือแห่งที่สอง
อืมอาเห็นป้ายอยู่
ครับผม
อาใช่ค่ะๆ
ตอนที่เราเดินทางมาค่ะ
แล้วก็มีวัดอ่าวัดพระพิฆเนศ
เราผ่านมา ค่ะ
มีองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับผม
ค่ะ
อืม
ก็ผมอยากแนะนำให้แบบเป็นทัวร์ไหว้พระดีกว่า
นะคะ
ครับผม
ครบครันนะคะต้องการอะไรกรุ๊ปใหญ่กรุ๊ปเล็ก
ครบครัน นะคะ
ครับผม
ครอบครัวได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
พูดอย่างนี้แล้วก็เลยอยากรู้ว่ามีหัวใจหรือว่ามีหลักการอะไรในการทำธุรกิจเพราะว่าเราเป็น generation ที่สามเนาะ
ค่ะ
เราหัวใจของการทำงานบริหารของภูเขางามรีสอร์ทเนี่ยค่ะคืออะไรคะ
อ่าผมต้องบอกเลยว่าผมค่อนข้างโชคดีนะครับที่ผมอ่า สิ่งที่ผมต้องทำเนี่ยกับสิ่งที่ผมอยากทำเนี่ยมันเป็นมันเป็นเรื่องเดียวกัน
โอ้โห
คือคือเราปฏิเสธไม่ได้ว่าธุรกิจ
อืม
ค่ะ
โรงแรมเนี่ย อ่า หน้าที่หลักๆเลยก็คืองานบริการ
อืม
นั้นการที่คนจะ อย่างเราเนี่ยจะรักในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันมันก็มันต้องออกมาจากใจจริงๆครับใน
ค่ะ
อืม
แง่ของงานด้านบริการนะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็อยากพยายามถ่ายทอดสิ่งที่ผมเป็นเนี่ยให้ลูกน้องให้ลูกทีมให้เพื่อนร่วมงานได้ได้รับรู้แล้วก็ ปฏิบัติไปในทิศทางเดียวกันครับผม
ค่ะก็คือหัวใจหลักก็คืองานบริการนะคะแล้ว
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ ลูกทีมก็คือเป็นหัวใจหลักเหมือนกันที่จะช่วยในการบริการส่งต่อไปยังลูกค้าให้ได้เรียกว่าได้รับความสุขเต็มที่เมื่อมาที่นี่นะคะทีนี้เนี่ยเมื่อกี้คุณโป้พูดถึงว่าเรางานที่เรารักอ่า
อืมอืม ค่ะ อืม
แล้วก็เลือกเรียนเนี่ยเลือกเรียนสายบริหารธุรกิจเลยแล้วก็เป็นการตลาดใช่ไหมคะคิดว่าที่เราเรียนมาเนี่ยค่ะมีส่วนช่วยในการในการพัฒนาธุรกิจของเรายังไงบ้างมาช่วยในการวางแผนบริหารงานของเรายังไงบ้างคะ
ครับผม เอ่อถามว่าช่วยได้ไหมก็ช่วยได้เยอะมากนะครับเพราะว่า อ่าสิ่งแรก ทุกธุรกิจเลยนะครับคือ
ค่ะ
เราจะไม่สามารถยืนอยู่ได้เลยก็คือถ้าเราไม่มีลูกค้าถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าเนี่ยคือคือสิ่งสำคัญสำหรับเรานะฮะ
ค่ะ
อย่างแรกก็คือเราเราต้องรู้ก่อนโจทย์เราคือเราจะตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้ยังไงนะครับ
อืม
ก็วิชาของอาจารย์ไกรภพเลยฮะพฤติกรรมผู้บริโภค
พฤติกรรม
อ๋อ
นะครับผม
ผู้บริโภคที่
ที่ธุรกิจบัณฑิต
ครับ
เรียน
เลยนะคะ
ครับผมเป็นเป็นวิชาที่ที่คือเราเอามาศึกษาแล้วก็ตอบโจทย์
ค่ะ
ค่ะ
ความต้องการของลูกค้าได้
ค่ะ
ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็จะมีอย่างทำ research ทำประเมิน
ค่ะ
อืม
แบบสอบถามเนี่ยผมก็ก็ทำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อเอามาเป็นแนวทางในการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาไม่ว่าจะเป็นด้านของอ่า ความสะอาดมาตรฐานของอาหาร
อืม อือฮึ
หรือมาตรฐานในงานด้านบริการนะครับผม
ค่ะ
ค่ะและณตอนนี้อะค่ะที่คุณโป้วิเคราะห์คุณโป้คิดว่าผู้บริโภคหรือลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่รีสอร์ทเขามีความคาดหวังอะไรที่เราแบบเหมือนจับจุดได้หรือว่าเรารู้ละเนี่ยคือ
อืม การตลาดตอนนี้เนี่ยต้องเจาะตรงไหนค่ะถึงจะจับใจลูกค้าได้ค่ะ
อาตอนนี้เนี่ยต้อง ดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษอะไรอย่างนั้นน่ะค่ะ
อืม คือ คือสโลแกนเราอยู่แล้วก็คือ เราต้องพยายามทำทุกอย่างให้ให้ได้เหนือความคาดหวังของลูกค้านะครับผม
อืมทำเกิน
อืม
ทำเกินเกินร้อยครับผม
ทำเกินกว่า
ทำเกิน
แล้ว
นะคะ
ร้อย
ก็คือ ตลาดสัมมนาเนี่ยผมจะบอกก่อนเลยว่า มันมันโตขึ้นทุกปี
ค่ะ
กับกับปัจจุบันเนี่ยที่จังหวัดนครนายกเนี่ยมีห้องพักเพียงแค่
อืม
สี่พัน ห้องเองนะครับ
ค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบกับ กับจังหวัดอื่นๆที่ใหญ่ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อตลาดโตขึ้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้อง ต้องต้องมันสวนทางครับเมื่อตลาดโตขึ้นเราก็ต้องขยายธุรกิจเรา
ค่ะ
อืม
เพื่อเพื่อตอบโจทย์สนองความต้องการของลูกค้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขามา พันสี่ พันห้า สองพัน คนอย่างเงี้ยซึ่งห้องประชุมเราเนี่ยสองฝั่งเนี่ยจุได้
อืม ค่ะ
แต่ปัญหาคือห้องพักเราไม่พอ
อืม
เราก็
อืม
อืม
ต้องส่งส่งไปนอนรอบข้าง
อ๋อค่ะ
ซึ่งซึ่งรอบข้างเนี่ย ถามว่าจังหวัดนครนายกมีการแข่งขันสูงไหมในเรื่องของ ของโรงแรมนะครับผมก็ค่อนข้างสูง
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมไม่อยากใช้คำว่าคู่แข่งผมใช้คำว่าคู่ค้าทางธุรกิจ
ค่ะใช่ ค่ะ
เพราะว่าการที่การที่ห้องพักเราจุคนไม่ได้เราก็ยังส่งลูกค้าให้เขา
อืม
ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ค่ะเหมือนเป็นพันธมิตรกันช่วยเหลือ
ครับผม ครับผม
อืมเป็น partner
กันเอื้อประโยชน์ต่อกัน
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ
แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อจังหวัดนครนายกเองด้วยนะคะ
ครับผม
ทำธุรกิจก็ต้องมีปัญหาอุปสรรคเป็นเรื่องปกตินะคะในการทำธุรกิจรีสอร์ทที่คุณศิระพบมาเนี่ย
ครับผม
เจออุปสรรคปัญหาอะไรบ้างคะ แล้วเราก้าวข้ามอุปสรรคนั้นโดยวิธีการใดบ้างอะคะ
ครับผมก็อ่าอย่างปัญหาที่ธุรกิจโรงแรมได้เจอกันประจำเลยนะครับก็คืออ่า
อือฮึ
วันเสาร์เนี่ยเราจะเต็ม
อ่าใช่
ทีนี้ทีนี้ภายในหนึ่งเดือนเนี่ยมันมีวันเสาร์อยู่แค่สี่วัน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราจะทำยังไงให้ ยี่สิบหก วันที่เหลือเนี่ยมีลูกค้านะครับเพราะว่าเราจะลำพังแค่วันเสาร์อย่างเดียวเนี่ยมันมันมันไม่ตอบโจทย์นะครับคือคือรายจ่ายของ
นะคะ
fixed cost ของโรงแรมเนี่ยค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะครับผมทีนี้เนี่ยสิ่งที่สิ่งที่ผมได้ได้ได้เริ่มทำไปแล้วบ้างก็คืออ่าเริ่มอ่าส่งเซลล์เข้าไปเดินตามตามอ่าสถานที่ราชการ
อืม
อืม
ตามพวกอ่าอย่างช่วงช่วงอ่ากรกฎาสิงหากันยาเนี่ยเป็นช่วงที่ปีงบประมาณเพราะฉะนั้นเนี่ยตามกระทรวงต่างๆหน่วยงานราชการเนี่ยเขาจะปล่อยงบประมาณออกมาเพื่อจัดสัมมนาค่อนข้างเยอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็คือกำหนดช่วงเวลาที่ที่คิดว่ามีโอกาสในการที่จะมีสัมมนาเข้ามาในรีสอร์ทครับผม
ค่ะ เรียกเรียกได้ว่าวิเคราะห์หลายๆปัจจัยแวดล้อมนะคะแล้วก็มาช่วย
อืม
ครับผม
ในการแก้ไขปัญหานอกเหนือไปจากนั้นล่ะคะมีอื่นๆไหมคะ
เอ่อนอกเหนือจากนั้นก็มีอ่าปัญหาเรื่องการแข่งขันในเรื่องของกลกลยุทธ์ในด้านราคา
อืม
อืมค่ะ
คือทุกวันนี้ในในจังหวัดนครนายกเนี่ยแข่งขันกัน
ใช่
ค่ะ
คือแข่งกันลดราคา
อืม
ผมคิดว่ามันมันไม่ใช่ทางออกที่ดีนะครับ
ค่ะ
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 เพราะว่าทุกวันนี้ fixed cost ของโรงแรมเนี่ยค่อนข้างสูง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในด้านของค่าใช้จ่ายในด้านบุคลากร
อืม
ล่าสุดอ่าเพิ่งอ่ารายงานขั้นต่ำสามร้อยเนี่ย
อาใช่ไหม
ค่ะ
ถ้าเอส
คะ
เอ็ม อี ไม่แข็งแรงจริงผมก็ว่าล้มไปหลาย
อยู่ไม่
ก็ก็
รายแล้ว
ได้เนาะ
นะคะเหมือนกันค่ะเป็นปัญหาสำหรับหลายๆที่เหมือนกันเรียกว่าได้ใช้หลักการตลาดหลักในการ
ครับผม ครับผม
การวางแผนธุรกิจค่ะ
บริหารธุรกิจ นะคะมาใช้ในการบริหารงานจริงอย่างเต็มที่เลยค่ะพูดมาถึงตอนนี้ละอยากจะให้คุณ
ครับผม
อยากเห็น
โป้อยากเห็นแล้วค่ะว่ากิจกรรมที่คุณโป้เล่าให้เราฟังเมื่อสักครู่นี้นะคะแล้วก็อยากไปดูบรรยากาศภายนอกแล้วล่ะนะคะ
บรรยากาศ
ครับผมได้ครับ
รบกวนพาเราไปเยี่ยมชมสักนิดหนึ่งนะคะ
ได้ครับผม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นดูภูเขางามรีสอร์ทกันค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้เรายืนกันอยู่บริเวณหน้าล็อบบี้ของภูเขางามรีสอร์ท
ด้านหน้าแล้วค่ะ
ครับผม
นะคะตื่นเต้นแล้วค่ะอยากเห็นข้างในแล้ว
นะคะ อยากอยากไปเห็นวิวเพราะว่ามีคำว่าพาโนรามาเป็นภูเขางามพาโนรามาแสดงว่าเรา
ค่ะ
ครับผม
จะต้องเห็นวิวแบบกว้างเลย
เห็นภูเขาเราคือพาโนรามาเนี่ยคือหมายความว่าเห็นภูเขาเนี่ยล้อมรอบสามร้อยหกสิบ
กว้าง
โอ้
สาม
องศา
ยเดี๋ยวต้องพาเราไปชมสัก
ร้อยหกสิบองศาเดี๋ยวต้องไปชม
ครับผม
นิดหนึ่งนะคะ
นะคะเอาเริ่มทัวร์
ครับ
ไปค่ะเราไปไหนกันก่อนดีคะคุณ
เลย
อ่าเดี๋ยวเชิญหน้าล็อบบี้ก่อน
โป้
โอเค
ครับผม
ค่ะ
ที่แรกเลยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ
ครับผม้
อาโห
อันนี้ก็จะเป็นล็อบบี้ส่วนด้านหน้านะครับผมเป็นส่วนรับรองอ่า
ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าที่ได้เข้ามาใช้บริการ
ค่ะ จุดแรกลูกค้าเดิน
ค่ะ
ครับผม
มาจะเข้าตรงนี้เลยนะคะโอ
ครับ
อืม
โถงมากๆเลย เห็นโลโก้เลยอยากให้อธิบายให้ฟังนิดนึงอะค่ะ สวยนะคะ
นะคะ
อา
ลักษณะถ้าให้เดาเนี่ยเป็นภูเข
ภูเข
ค
า
า
รับผม
นะ
ค่ะ
ใช่ครับ
คะแล้วก็เป็น
เป็นเหมือนอ่าพืชพันธุ์
พืชพันธุ
ธรรมช
ที่
์นะคะ
าติต้นไม
ธรรมชาติ ความโค้งความมน
้ค่ะ
ใบไม
ของมันครับผมครับ
้ อืมนะคะ
อันนี้ออกแบบเองหรือเปล่าคะโลโก้อันนี้
อ่าอันนี้คุณพ่อเป็นคนออกแบบเองครับ
อ๋อ นะคะ
แล้วก็จะมีรูปท่านอ่าในหลวงนะครับผมในหลวงของเรานะครับคือท่าน
ค่ะ
ครับผม
อ๋อ นะคะ มาที่จังหวัดนครนายกเลยนะคะ
ครับผม
ไป เราไปส่วนไหนกันต่อดีคะล็อบบี้
เรา ไปที่ไหนกัน
อ่า
ละ
ดีคะ
เดี๋ยวพาไปดูว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าสามร้อยหกสิบองศานะครับ
อา เป็น
ใกล้ถึงหรือยัง
เรา
ถึงแล้วครับผมด้านหน้านี่
คะ
ด้านหน้า
นะครับผม
อ๋อเห็น
นี่เลยนะคะ
ครับ
แล้วค่ะนี่นะคะสามร้อยหกสิบ
ต้นไม้เยอะจริงๆนะคะ
ครับ
องศาที่มาของคำว่าภูเขางามรีสอร์ท
ครับผม
พาโนรามาด้วยนะคะ
นี่เอง ค่ะ
เชิญเลยครับ
ใช่ค่ะ
สูดบรรยากาศโอโซน
อา แล้วเราก็เห็น
บริสุทธิ์จังเลย
ครับ
วิวเห็น
นะคะ
ผมจะจะภูเขาจะล้อมรอบสามร้อยหกสิบองศาหมดเลยครับ
ไหมคะ รอบเลยจริงๆนะคะ
อืม
พาโนรามาแล้วก็รอบ
นี่เอง
เราไม่ค่อยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้สักเท่าไหร่เนาะ เวลาเราไปเที่ยวเรามัวแต่คิดถึงไปทะเลไปที่นั่นที่
ไปทะเลค่ะ
ครับผม
นี่นะคะนครนายกใกล้นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
เอง
ค่ะ
ผม
นะคะ
ทุกคน
อยากไปดูสระว่ายน้ำแล้วล่ะค่ะ
อา
ได้ครับผม
อาเตรียมชุดมาไหมคะวันนี้
ค่ะ วันนี้ไม่ได้เตรียมมานะสิคะลืม
โอ้ย
เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยนะครับ
ด้านนี้นะแล้วมีห้องประชุมอะไรอีกไหมคะแถบนี้
ครับผมอ่าอันนี้คือห้องประชุมศรีนาวานะครับผม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นห้องประชุมที่ที่ใหญ่ใหญ่ที่สุดแล้วที่ที่เรามี
โอ้อัน
อ๋อ
นะครับผม
นี้คือใหญ่ที่สุด
ห้องประชุมเนี่ยจะมีชื่อสำคัญสำคัญน่าสนใจมากหลักการตั้งชื่อของห้องประชุมแต่ละห้องนี่คืออะไรคะ
ครับผม อ่าชื่อตามห้องห้องประชุมเนี่ยผมตั้งตามชื่อตำบลอำเภอของจังหวัดนครนายกนะครับไม่ว่าจะเป็นห้องศรีนาวาห้องท่าชัยห้องท่าช้างห้องอ่าศรีจุฬาอย่างเงี้ยครับผม
อืม ค่ะ เรียกได้ว่ามารวมไว้ที่นี่หมด
ครับ
ค่ะเป็นการโปรโมทสถานที่
เลย
ครับผม
ท่องเที่ยวให้กับจังหวัดด้วยนะคะ
ด้วยค่ะ
ครับครับผมเดี๋ยวเราไปดูอีกห้องประชุมหนึ่งแล้วกันนะครับผม
ค่ะ
นี่เรากำลังเข้ามาในห้องประชุมที่ชื่อว่าห้องท่าชัยใช่
มาอีกหนึ่งห้องนะคะ
ครับผมใช่ครับ
ไหมคะ อ่าห้องนี้
และอันนี้มีทางห้องท่าชัยหนึ่งแล้วก็สอง
ครับผมท่าชัยท่าชัยหนึ่งเนี่ยจุคนได้ประมาณสองร้อยห้าสิบคนนะครับ
นะคะ อืม
ค่ะ
ค่ะ
ท่าชัยสองก็ได้สองร้อยห้าสิบทีนี้เนี่ยถ้าเราเปิด
อืม
partition ที่กั้นไว้เนี่ยก็จะจุคนได้ห้าร้อยคน
ค่ะ
อ๋อก็เป็นท่าชัยสองห้องรวม
คือรวมกันเป็นห้องเดียว
ครับผม
กันนะคะ
นะคะ ตอนนี้คุณโป้จะพาเราขึ้นรถไปใช่ไหมคะ
ครับขึ้นรถชมวิว
ไปเที่ยวกัน
โอ
ไปดูไปดู
นะคะ
้
บ้านพักนะครับผมครับอาจารย์เชิญเลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เราได้ขึ้นรถชมวิว
ขึ้นรถนั่งรถ
ครับผม
ด้วยเห็นไหมคะบอกแล้วว่าเดินไม่หมด
เล่นนะคะ ใช่พื้นที่กว่าร้อยไร่นะคะกลัวเราจะเหนื่อยเอารถมารับค่ะ
นะคะ ค่ะ
มาถึงบ้านพักแล้วนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดี
ครับผม
เป็นตัวอย่างใช่ไหม
กว่าค่ะ
ครับผมตัวอย่างครับผม
คะคุณโป้พาเรามาชมนะคะเป็นตัวอย่าง
ครับ
อืม
เพราะว่าที่นี่มีหลายแบบนะคะ
มีหลายแบบแต่ละหลังไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันนะคะ
ครับผม
ค่ะ โอ้ยน่ารักมาก
อันนี้คือห้องโถงนะครับผม
ห้องโถงนะคะ
ค่ะ
ครับผม
ไว้สังสรรค์ทาน
โอ้ มี
ใช่ครับ
อาหาร
พื้นที่ใช้สอยได้เต็ม
มีบาร์มีซิงค์ไว้
ค่ะ
ที่เลยนะคะ
ทำแบบ
มีเคาน์เตอร์ทำอาหารค่ะ
อาหารง่ายๆทานเล่นได้ครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นห้องรับห้องรับแขก
ห้องรับแขก
ที่ไว้เหมือน restroom ไว้ไว้นั่งพักนั่งชิลกันนั่งเล่นกันครับผม
อ่า
อย่างนี้นี่ลูกค้าพักได้กี่ท่านนะคะอย่างหลังนี้
อ่า
เรามีหกท่านนะคะ
หกท่านครับผมหกท่านตามตามตาม
ท่าน
ตามอ่าค่ะ
กฎโรงแรมทั่วไปเลยนะครับ
ค่ะ มาแล้วนี่คือห้องนอน
ครับนี่คือห้องนอนนะ
ห้อง
ห้องที่
ครับผม
นอนห้องที่หนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
น่ารักมากค่ะ
โอ้ อีกห้องหนึ่งใช่ไหมคะ
อีกห้องหนึ่งก็จะเป็นอ่า
คล้ายๆกันไหมคะ
คล้ายๆกันครับผมคล้ายๆกันอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ค่ะ แอบไปดูห้องน้ำดีไหมคะ
ครับผมได้เลยครับ
โอ้ห้องน้ำน่ารักค่ะ ห้องน้ำก็ดีตรงที่ว่ามันแยกสัดส่วน
<chuckles> ครับผม
เปียกกับแห้งนะคะ
ครับผม
อ่า
ก็จะไม่มีปัญหาอุปสรรคแบบลื่นล้มเพราะห้องน้ำเปียก
ครับ
ยังไม่หมดใช่ไหมคะเนี่ยเหลือสุดท้ายละ
อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูสระว่ายน้ำนะครับ
สุดท้าย
ค่ะ
โอเคค่ะ
ผม
อันนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าส่วนเดิมใช่ไหมคะ อันนี้สร้างมาตอนแรก
เป็นเป็นล็อบบี้
ค่ะ
ที่แรกครับ
ค่ะ
ค่ะ แล้วสระว่ายน้ำก็อยู่ในส่วนนี้เหมือนกันค่ะ
สระว่ายน้ำอยู่อยู่โซนนี้
เดี๋ยวเราจะเดินไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดู
ด้านในเลยใช่ไหมคะ
เรามาถึงสระว่ายน้ำแล้วนะคะส่วนนี้มีทั้งตรงนี้เป็นสระเล็กสำหรับ
สระว่ายน้ำแล้วใช่ค่ะ
ครับผมสำหรับเด็กเล่นได้ครับผม
เด็กๆตื้นๆนะคะแล้วก็ผู้ใหญ่ก็ไปแหวกว่ายตรง
ค่ะ
ครับผมด้านหน้าเป็นสระผู้ใหญ่
นั้น
ดีไซน์ก็เป็นแบบว่าอิงแอบธรรมชาติ
ครับผม ครับผม
ธรรมชาตินะคะเหมือนลำธารในธรรมชาติข้างหลังนี่เป็น
เนาะ ใกล้ชิดธรรมชาติ
เป็นทำเหมือนเป็นเหวเป็นภูเขาอะครับผม
อ๋อเป็นภูเขา มีน้ำตกไหมคะ
ค่ะ
มีครับผม
เปิดน้ำตกได้ด้วย
อ๋อ
จัดพูลปาร์ตี้ได้เลยค่ะ
ได้เลยครับผม
<chuckles>
จัดมากี่ครั้งแล้วคะ
โอ้นับนับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นับไม่ถ้วน
นะครับ ครับผม
<laughs>
บางครั้งลูกค้าพอสนุกเต็มที่เขาก็โดดลงสระ
อ๋อ
อืม เราก็ไม่ว่าใช่ไหมคะ
ไม่ว่าแต่ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันครับเพราะว่า
เออใช่
<laughs>
เพราะว่าลงทั้งเสื้อเนี่ยน้ำจะ
ใช่ใช่
ค่ะ
เสียแล้วเรา
น้ำจะ
ใช่ไหม
ต้องถ่าย
เสีย
คะ
น้ำค่อนข้างบ่อย
ค่ะ
คุณโป้พาเราชมทั่วแล้วล่ะ
ครับผม
นะคะเดี๋ยวเรากลับกันเข้าไปคุยข้างในกันต่อสักนิดหนึ่งแล้วกันนะคะโอ้โหเมื่อสักครู่นี้คุณโป้พาเราไปเยี่ยมชมมา
ครับผม
สวยมากเลย
สวยมากแล้วก็มี
ครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ
กิจกรรมดูมีกิจกรรมเยอะมากจริงๆนะคะแล้วก็เห็นคนที่มาสัมมนามีรถเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
ทุกคนมาด้วยใบหน้ามีความสุขนะคะ
นะคะแล้วก็วันนี้โชคดีอากาศดีนะคะบางทีเนี่ยฝนตกช่วงนี้ฝนตกบ่อยวันนี้โอ้อากาศ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ดีมากเลยนะคะทีนี้อยากจะทราบนิดหนึ่งค่ะว่าคุณโป้คิดว่าถ้าตอนนี้มีคุณคุณผู้ชมแน่นอนชมอยู่และต้องอยากทำธุรกิจนี้
อยาก ทำธุรกิจแบบนี้ค่ะ
ครับผม
แน่นอนนะคะควรจะมีคุณสมบัติยังไงคะถึงจะเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ได้ค่ะ
ครับผมอย่างอย่างแรกเลยที่คุณต้องมีนะครับก็คือมีมีใจรักในงานบริการต้องมี Service Mind นะครับผม
อืมใจ รัก
ค่ะ
แล้วก็อ่าคุณต้อง รู้จักวางแผนธุรกิจก่อน
ค่ะ
วางแผนว่าว่าคุณคุณจะทำอย่างไรใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออดทนอดทนต่อปัญหาอุปสรรคที่คุณจะเจอในอนาคตนะครับผม
ค่ะ คือต้องมีใจรักแล้วก็ในการทำงานเนาะไม่ว่าอะไร
ครับผม มี
ค่ะ
ก็ตามเราต้องมี
อุปสรรคทั้งหมดครับผม
มีอุปสรรคทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องวางแผนดีๆเป็นขั้นเป็นตอนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
สอง สามสี่
ครับผม
แล้วก็ค่อยๆแก้ปัญหาไปทีละ
ค่ะ ค่ะ
step ทีละขั้นตอน
แล้วก็ต้องมีความอดทนในการแก้ปัญหา
อันนี้แน่นอน
ครับผม
ด้วยนะคะ
ที่สุดเลยนะคะ
ใช่ครับ
อยากให้คุณศิระช่วยฝากข้อคิดแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
ที่อยากจะมาลงมือทำธุรกิจรีสอร์ทแล้วก็ประสบความสำเร็จเหมือนคุณศิระค่ะ
ครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับธุรกิจประเภทนี้นะครับผมเป็นธุรกิจที่ค่อนข้างใช้ใช้เงินในลงในการลงทุนค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต่อให้คุณวางแผนการตลาดมายังไงก็มาดีแค่ไหนก็ตามเนี่ยถ้าโอกาสและจังหวะมันไม่เหมาะสมเนี่ยก็มีโอกาสอ่าแย่แย่ได้เหมือนกันนะครับ
อืม ค่ะ
คือรอบเริ่มแรกเลยคุณอาจจะเปิดเปิดสักห้าห้องสิบห้องเพื่อทดลองตลาดก่อนนะครับผม
อืมค่ะ
ค่ะ
ส่วนส่วนอ่าแง่คิดข้อคิดนะครับผม ผมคิดว่าการทำธุรกิจใดๆให้ประสบความสำเร็จเนี่ยขึ้นอยู่กับความตั้งใจในในการทำแล้วก็คุณจะบริหารความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นอย่างไรนะครับผม
ค่ะ สุดท้ายแล้วล่ะค่ะอยากให้คุณโป้นะคะเชิญชวนคุณผู้ชมมาเที่ยวที่ภูเขางามรีสอร์ทแล้วก็มาเที่ยวที่จังหวัดนครนายกสักนิด
จังหวัดนครนายกค่ะ
ครับผม
นึงค่ะ
คือจังหวัดนครนายกก็อย่างที่บอกไปนะครับผมเป็นจังหวัดที่มีมรดกทางธรรมชาติมากมายนะครับเป็นจังหวัดที่อ่ามีอากาศโอโซนติดหนึ่งในห้าของประเทศไทย
อืม
ครับผมแล้วก็อ่า
ค่ะ
เที่ยวได้ตลอดปีด้วยใช่ไหมคะ
เที่ยวได้ตลอดปีด้วยครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็อืมเมื่อเที่ยวแล้วคุณรู้สึกว่าอ่าเหนื่อยล้าแล้วก็มาพักที่ภูเขางามนะครับผมเพราะว่า
ค่ะ
รีสอร์ทเราก็มีมีอ่ากิจกรรมให้ทำมากมายนะครับผม
ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญของเรามากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับทางรายการค่ะและในสัปดาห์หน้าค่ะพาดูกูรูธุรกิจค่ะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวแล้วก็ไปพบกับนักธุรกิจท่านใดนะคะอย่าพลาดอย่าลืมติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับการสัมภาษณ์พิเศษ อาจารย์ธีรศักดิ์เติมทรัพย์สาร อาจารย์ประจำคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ที่จะมาให้เคล็ดลับเกี่ยวกับธุรกิจโรงแรมในช่วงกูรูขั้นเทพ